กูกลับมากำไรห้าพันได้ยังไงกันวะเนี่ยเฮ้ย สุดยอด เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สามอีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไว้ด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับทุกคนก็กลุ่มของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะมาอยู่กับแปะกระทุนสามหมื่นจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มคามับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สามนั่นเอง let's go มาไม้สามพันแล้วกันครับวันนี้ช่วงนี้ไอ้แปะเอาใจยากมากนะทุกคนนะกินไม่เลือกนั่นไงเฮียว่าเนี่ยกินไม่เลือกของจริงเขานี่คือผู้ชายที่กินไม่เลือกจริงๆนะมิจฉาชีพในร่างแปะทำเป็นคนเก๋แล้วก็แดกตังเด็กไปวันๆนี่ไงแดกสองไม้ติดไปเลยว่าไม่ได้ด้วยว่าแล้วโกรธซะด้วยเฮียได้เปิดเทอร์โบเหรอก็เปิดแล้วนี่หว่าทำไมเกมมันหน่วงๆวะเฮียก็เปิดแล้วนี่หว่าทำไมเกมมันหน่วงๆโอเคมาขอเล่นหน่อยเถอะโอ้โหหมุนทีเดียวก็ตกดำเพื่อนเกินไปนะอ่าถัดจากทีหนึ่งเป็นสองทีเยี่ยมโอ้ยน่ารักจริงๆเลยแปะเอ้ยอย่างน้อยก็เพิ่มขึ้นพัฒนาขึ้นถุยไอ้แปะไอ้เวนโอ้โหมันกระตุกหน่วงๆนะเกมอ๋อรอดมาได้ชีวิตนี้ยังรอดมาได้อยู่โอเคสวยขอขออีกสองทีเพื่อนขออีกสองทีโอเคอย่างนั้นสวยอีกทีสุดท้ายเท่านั้นแหละแปะเอ้ารอดโอเคสุดยอดให้ได้เล่นหน่อยเถอะไป หาทุนคืน เย่ไปก่อน โอ้เปลี่ยนเป็น A Q A แถวแรกมาไหมเพื่อน ไม่มาฮะ นึกว่าจะมาแปะยังไม่นอนเลยนะทุกคนช่วงนี้คือโอ้ยแล้วเกมมันหน่วงอะไรวะเนี่ย เกมมันหน่วงหน่วงนะช่วงนี้ K ไป Q ด้วยมา ชิ่งฉับลงผิดที่ยิ่งฉับลงถูกที่แล้ว เฮ้ยไม่ไหลต่อ เกมมันหน่วงหน่วงแปลกๆนะทุกคนช่วงนี้นะครับจัดไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท ปั่นสล็อตต้นเดือนทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที่ เอ๊บมาเหอะ เออเอากูขาดทุนเลยบอกเพ โอ้ไม้แรกเอากูขาดทุนเลยเหรอ มึงก็แดกไปเยอะแล้วนะแปะนะ อ่าอีกสามหมุน ว่าทัดไปก่อน อืม ข้างนอกก็แดกข้างในก็ไม่จ่ายเวลี่กูดจริงๆโอ้โหมึงให้กูขาดทุนจริงดิเพื่อน โอ้ยยังขาดทุนอยู่เนาะไอ้แปะจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเกมมันกระตุกว่ะทุกคนชิบหายละ เฮียว่าสวย เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย เอ้ยเกมมันกระตุกอะไรวะเนี่ยวันนี้ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล จี เอ็ม เอ็งจะทำเกมกระตุกอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้โหแดกล้วน โอ้ยแดกยับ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  อืม เอาละชิบหายแล้วข้างในไม่เล่นไม่ให้กูเล่นแล้วแก โอ้โห สวยละโอ้โห สวยละมึงทำกูสวยละไหลนอกเนี่ย มา ไม้ห้าพันกู้วิกฤต โอ้หน่วงขนาดนี้ตกดำเลยไหมห้าพันกู โอ้ แปะมึงเกินไปแล้วเพื่อนไม่ให้เล่นสักไม้กูเพิ่งได้เล่นสองได้เล่นไม้เดียวมั้งเนี่ยทุกคนสามหมื่นเดียวเนี่ย สามหมื่นได้เล่นไม้เดียวจริงดิเฮ้ย โอ้โหขายแพงไปหรือเปล่าขายแพงไปหรือเปล่าตัดราคาหรือเปล่าแจ้งนะเว้ย โอ้ แจ้งผู้บกรม กรมคุ้มครองผู้บริโภคนะเฮ้ย โอ้ ไอ้แปะมันยากจริงๆนะทุกคนนะเอาจริง โอ้วันนี้ไม่ได้เล่นสักไม้เลยได้เล่นไม้เดียวขาดทุนด้วยประเด็นอะ อืม เสี่ยงวันรอบนี้เราจะเสี่ยงไปนะทุกคน เราจะเสี่ยงไปให้ถึงข้างล่างสุด เอาให้สุด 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 เออ มา เฮียว่าไปได้ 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 ยังไงเฮียก็ว่าไปได้ทุกคน สวย ขโมยอีกทีเดียว ขโมยทีเดียวเท่านั้นเพื่อน ขโมยทีเดียว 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 หลับตาแล้วกูไม่กล้าดู อ้าว โอ้หน่วงขนาดนี้ตกดำชัวร์ กูว่าแล้ว โอ้ ไอ้แปะ ไอ้เวน ไม่ได้เล่นสักไม้ อ้าวนอนนอกมาเฉย อืออ่ะ เอ้ยนอนนอก แล้วได้อะไรเพิ่มขึ้นไหม นอนนอนนอกอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าวะ กูก็พูดไปนิด ไปข้างล่าง ขอร้องเพื่อน ขอร้องละ ขอร้อง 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 เออ ขอร้องจากใจจริง ขอร้องจากใจจริง เออ รอดอยู่ ไปต่อ เอ้า เออ สวย ทางแยกเจ็ดหนึ่งส่วนสี่ไมล์ สวย อีกสองทีเท่านั้นเพื่อน อีกสองทีเท่านั้น อ้าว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 หน่วงหน่วงแปลกๆ มันต้องได้เล่นสิวะทุกคน มา มันต้องได้เล่นสิวะ อือ let's go โอ้ ไม้ที่สองเกือบหมดตูด จ่ายหรือเปล่า โอ้โห ไม่จ่ายกูด้วย แปะนอนมาเป็นสัญญาณของวันใหม่ โอ้โห หรือเปล่าวะ โอ้โห ยาบ โอ้โห หัวสิงโตซะด้วยให้ตายเถอะซาร่าไหลเคต่อมา เออ คิวต่อ โอ้โห หัวสิงโต เองพร้อมเพียงอะไรลงกันขนาดนั้นวะนะ แปะนอนหน่อย แปะไม่นอนเลยว่ะ สงสัยไม่ง่วงว่ะทุกคน กูซื้อไม้สองพันหมุนตัน กูยังขาดทุนอีกเหรอแปะ โอ้ยก็เกิดไป เออ แตกดอกมาก่อน เพิ่มรอบให้กูหมุนหน่อย เอาทุนคืนหน่อยเถอะ อุตส่าห์หมุนตันมาเพื่ออะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โห สุดยอดไปเลย I love you จริงๆ โอ้ยปาทาดมาไม่ถึงข้างหลัง อ่าสิบเต็มระบบ เฮิบอ่าไหลงี้สวย ไหลต่อเจเจแถวสองไม่มา เฮ้ย จัดไปก่อนรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท อืม เคมาไหม ไม่มีเคเลยด้วย <laughs> โอ้โหแตกในทั้งทีจ่ายแค่เนี้ย แตกในทั้งทีจ่ายแค่เนี้ย <laughs> เฮ้ยกูเหลือจะเชื่อมึงจริงๆ ไปซื้อเลยดอกสุดท้าย ไม่มีอะไรให้เสียแล้วทุกคน ไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองเล่นแล้วล่าสุดเออล่าสุดล่าสุดไปต่อล่าสุดล่าสุดไปต่อล่าสุดโอเคสวยเอ้าเบรกก่อน ล่าสุดไปต่อมาทุบหม้อข้าวหม้อแกง เออ ยังนิ่งอยู่มันยังนิ่งอยู่ทุกคนมันยังนิ่งอยู่ปึ๊บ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 โอ้อย่าหน่วงอย่าหน่วงเออมาขออีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึงแล้วข้างบนอีกทีนึง เออข้างบนอีกทีนึงมา ข้างบนอีกทีนึง ล่าสุดเฮียใช้สองมือคลิกละ ส่งพลังไปเออมาสิบคูณยี่สิบไม้สุดท้ายห้าพัน พลิกชีวิตได้บ่ พลิกชีวิตได้บ่ ป้าทัดสวยดอกนี้มาสวยสวยสวยไหลคิวไม่ไหล ไม่ไหลคิวด้วย จัดมาก่อนรางวัลเมกา สี่พันแปดร้อย บาท เปลี่ยนเป็น J โอ้เปลี่ยนเป็นสิบหยาบคาย อืมปาทัดสวยเคโอเคอย่างนั้นสวยเพื่อนสวยสดงดงามได้เล่นหน่อยขอร้องเอ้ยได้เล่นซองแดงเบาเกินเอมาไม่ไม่มาโอเคกลับมาหมื่นหนึ่งแล้ววะ เออชีวิต จัดไปก่อนรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์ ห้าพันสองร้อย บาท เอาหน่อยเว้ย ซองแดงเต็มระบบสวยงาม อืม เอาหน่อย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 วาย เจ โอเคเอแถวสอง โอเคสวยเคแถวสามโอ้โหว่านอนสอนง่ายจริงๆแปะนอนหน่อยเพื่อนนอนหน่อยไหมนอนหน่อยไหมนอนมาช่วยชีวิตกูหน่อยเถอะ เจ บางเกิน โอ้โห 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 มาสิบเต็มระบบ อาร์ คิว เอ แถวสองอ่าไม่มีสักตัว กลับมาหมื่นห้าทุกคน อืมไป หมื่นห้าก็หมื่นห้าวะไป สู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อืม ขอไม้ขอไม้คู่บุญหน่อย โอ้หน่วงขนาดนี้ตกดำแน่นอนสองมือก็ไม่ช่วยโอ้ยรอดอยู่พลังแห่งสองมือพลังแห่งสองมือทุกคนอืบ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 โอเคสวยอะไรพลังแห่งสองมือพลังแห่งสองมือ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่มาพลังแห่งสองมือฮึบ ฮึบโอเคมาไม้คู่บุญเฮียมาละสิบสองคูณสิบสี่ไม้ห้าพัน let's go เฮ้ย สู้กับมึงนี่มันเหนื่อยจริงๆได้แปะนะ โอ้โหดอกแรกไม่จ่ายกูด้วย อะดอกสองก็ยังไม่จ่าย อะดอกสามก็ยังไม่จ่ายเวรกรรมละกือ ไม้คู่บุญเฮียได้จากเฮียไปแล้ว ไม้คู่บุญได้จากเฮียไปแล้วทุกคน สิบ โอเคเต็มลาเบิบเจ เจโอ้สิบเฉยไอเวนเอ้ย เหมือนจะสวยอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่สวย จัดไปอีก สี่พันสามร้อยสี่สิบ บาทอ่าไปต่อเพื่อน อย่าเพิ่งท้อแท้หมายถึงเฮียนะอย่าเพิ่งท้อแท้ เค ไป คิวสวยเอาคิวไม่มีนี่หว่าแถวสาม <laughs> นี่ไงมีนี่ไง <laughs> อือ เหนื่อย ลุ้นเหนื่อยเกิน ไปอีกสองหมุน โอ้ อีกสักหน่อยมาอีกสักหน่อย ขอขอแค่สองหมื่นคืนก็ได้อะขอสองหมื่นคืนก็ได้อะมา พลังแห่งสองมือ โอ้หน่วงขนาดนี้สองมือช่วยบอกช่วยอยู่ไป ไป ไปอีกเพื่อนสวยงามนิ่งอย่างนี้สวยมาก นิ่งอย่างนี้สวยมากไอ้เพื่อน love ไอ้เพื่อน love นิ่งอย่างนี้สวยมากเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเพื่อนอย่างนั้นแหละเพื่อนอื้อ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 อ้าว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 รอดรอดอย่างนี้รอดไหวชิวไหวชิวทุกคนไหวชิวทุกคนไหวชิวอ้าว ไหวชิวทุกคนเชื่อเฮียว่าไหวชิวไหวชิวมา ขอแปดคูณยี่สิบบ้างมา เคไปก่อน ขอผีจับยัดบันทีนึงนะมึงเอ้ยโอ้โหปลาบู เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเออหัวสิงโตมาสี่พันก่อนเจมาไหมเจแถวสาม scatter ช่างมัน โอ้โหไม่มา จัดมาก่อน สี่พันทุกคนไปไปต่อ คิว เอ สวย K แถวสองอืมชิงฉับงดงาม อืมชิงฉับงดงามจอด ครับชิงฉับงดงามจัด จัดไปรางวัลโต สามพันสี่ร้อย เอ้ย อืม เอาหน่อยเอาหน่อยขอสวยๆแปะนอนอะ K J แถวสองโอเคสวยงาม ประทัดแถวสามไม่มาฮะ หมุนสุดท้ายคี โอเควายสวยมากวายสวยมากดอกนี้วายสวยมากโอเค กลับมาคืนชีพ comeback is real ว้าว กูกลับมากำไรห้าพันได้ยังไงกันวะเนี่ยเฮ้ย สุดยอด กลับมา comeback จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท โอ้ทุกคนกลับมา comeback กำไร ห้าพัน พอเลิกทุกคนโอ้โหรู้สึกเหนื่อยจริงๆวันนี้ เฮียรู้สึกเหนื่อยมากๆนะในการปั่นในแปะวันนี้ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนเหนื่อยจัดเหนื่อยจริงวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไว้ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคน โอ้เฮียเหนื่อยจริงนะเนี่ย เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเว้ยเจอกันใหม่วัยรุ่น ฮ่า